เจอหนึ่ง มาครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับกับ Rocker Lucifer นะครับวันนี้ก็กลับมาอยู่กับเกม Voxiom อีกครั้งหนึ่งนะครับเข้าสู่ part ที่ 4 แล้วนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะไปทัวร์โหมดสุดท้ายนะครับที่เรายังไม่ได้เล่น ซึ่งโหมดนี้ล่ะครับที่จะน่าจะเล่นเยอะที่สุดในทั้งหมดนี้แล้วล่ะครับ
Okay.
เพราะว่ามันจริงๆนะ โอเค ก่อนจะเข้าไปนะครับ วันนี้ผมมี challenge มานะครับ กับ challenge ที่ว่าใครขวางเท่ากับตายนะครับผมนี่ไง challenge ก็โหดแล้วนะครับ ใครขวางไม่ว่าหน้าไหนนะครับ ผมจะยิงหมดเลยนะครับผม ซึ่งจะเป็นการเดินค้นหาไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งถ้าผมมีอาวุธสีทองนะผมก็จะทำการรื้อสิ่งปลูกสร้างที่เขาได้อาศัยอยู่หรือว่าประจำอยู่ด้วยนะครับผมโอ้แล้วก็อย่ารอช้าครับผม กดกันเลยว้าวต้องขอบอกเลยครับว่าในโหมด Survival นี้ผมมีพันธมิตรอยู่ด้วยนะครับถ้าผมเห็นชื่อเขาเมื่อไหร่นี้ หรือว่าเขาเห็นชื่อผมเขาอาจจะเซฮัลโหลมาได้นะครับ ซึ่งจากที่มองจากตรงนี้นี่ก็ไม่มีนะครับ เข้ามาอย่าลืมเป็นอันดับแรกครับ เพื่อป้องกันตัวเองนะเห็นมุมขวาเมื่อกี้ไหมครับ คอมแบททองแล้วนะครับ มีคนสุดยอดอยู่ในห้องนี้ด้วยนะครับครับ ตอนนี้ดูจากแมปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มจากมุมซ้ายมุมขวาดีกว่านะ แล้วก็วนไปทางซ้ายนะครับ แล้วก็กลับมาที่เดิมนะครับ challenge นี้บอกเลยครับ มันแน่ๆเจอหนึ่งครับก็ยังไม่รู้นะ ก็ยืนนิ่งเลย เขาเคลื่อนที่นะครับ ขอโทษด้วยนะ นายโชคร้ายว่าเพื่อน ผมต้องถือปืนสำรองเอาไว้บ้างนะครับ นะกรณี ที่กระสุนหมดนะครับนี่มีร่องรอยการขุดแร่นะครับ สดๆเลย โอเค ตรงโน้นมันจะมีสิ่งปลูกสร้างนิดนึงนะครับ แต่ใครจะสนล่ะครับผม โอเคนะจากมุมนี้นะครับตรงนี้เป็นจุดที่สูงที่สุดใน ละแวกนี้นะครับผมจะสร้างเป็น นี่นะครับ นี่นะ <laughs> เป็นรูปคนกำลังเต้นนะครับนี่นะ นี่จะเป็นสัญลักษณ์การจบ challenge นะครับเมื่อผมวน map แล้วมาเจอจุดนี้นะครับ
Okay.
เริ่มกันเลย ผมจะไม่ฟาร์มใดๆเลยนะครับ คือเจอแล้วก็เก็บจากผู้เล่นเอานะ โอ้ยเจอสิ่งปลูกสร้างแล้วนะครับหนึ่ง เป็นเหมือน กระท่อมปลายน้ำนะครับ กระท่อมปลาย <laughs> เป็นเหมือนกับ จุดแคมป์นะครับ
Wow.
ขึ้นไปดูหน่อย โอ้กล่องเต็มเลย เข้าไม่ได้ครับบ้านที่อะไรเนี่ย โอเคไม่มีอะไรนะ สร้างไปงั้นจัดให้ครับสร้างไปงั้น เฮ้ยแต่มีช่องนะเฮ้ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอเวลาแป๊บ โอเคนะครับ เราลงไปดูกันนิดนึงนะครับ ออกเป็นทางน้ำ เฉยๆก็ไม่มีอะไร ก็ขุดเล่นนะครับ หรืออาจจะหลบศัตรูนะ เราจะรักษาเส้นทางเอาไว้นะครับเจอหนึ่งข้างหน้านะครับ ถ้าปืนไกลๆแนะนำให้เป็นนี่นะครับ เป็นเฮ้ยสองคนว่ะ ถ้าผมยิงเฮ้ยเขาเปิดแล้วนะครับ งั้นผมเก็บตัวนี้ก่อนนะครับ เขาเห็นหรือเปล่าไม่เห็นนะครับ เห็นแล้วนะ เดี๋ยวผมไปดูปืนก่อนนะ S9 สวย อีกไอตัวเมื่อกี้ไปไหนแล้วอ่ะ ตายแล้วเหรอ จะล่วงมาแล้วครับ เก็บเชอรี่เผื่อไว้นะครับ ตรงนู้นมีบ้านหนึ่งหลังนะ โอเคยังอยู่ในเส้นทางนะครับ ถ้าเป็นบ้านแบบบ้านเรียบๆในผมจะไม่ขุดนะ เพราะค่อนข้างที่จะทำให้เรา เจอนะ สไนนะครับ ตัวเดิมไหมปะ ปล่อยผ่านเลยครับผม ตอนนี้โอเค ออกเกมเลย ไม่ตายเถอะผมทำลายเขา ค่อนข้างที่จะ เงียบนะครับตอนนี้น่าจะ เงียบๆกันอยู่ ผู้คนก็หลั่งไหลเข้ามานะครับ คนส่วนใหญ่ก็จะเลือกที่มุมๆหน่อยนะครับเวลาสร้างบ้าน เราก็ไปเช็คนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวนะ เชี่ยกับตายคุณพระคุณเจ้า เชี่ยไม่เอาลูกซองมาลูดผมคุณผู้ชมครับ เชี่ยเกือบตาย Sorry bro เชี่ยเกือบตายครับผมต้องทิ้งหนึ่งปืนนะครับ นะ ต้องเลือกเป็นยาหนึ่งนะครับแล้วก็นี่หนึ่งนะเกาะหนึ่ง โชคดีนะครับที่เขาขุดไอ้นี้มาด้วยนะครับไม่งั้นนี่คง อาการล่อแร่ไปฆ่าเขาครับ ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ มาเกราะเต็มพร้อมบวก
Okay.
เจอหนึ่งนะครับไกลๆ อะไรอะ รู้ตัวแล้วนะครับ ตาย ขอโทษด้วย เพราะนี่คือ challenge การย่อๆอย่างนั้นก็หมายถึงว่าขอเป็นพันธมิตรด้วยนะครับ คือเราจะไม่สู้นะครับผม โอเคฟอร์มาตนะ skin สวยดีนะครับ ขอบวกกันอยู่นะ เขาเล่นเป็นนะ เขาพยายามจะมากดผมนะครับ โอเคไม่มีอะไรนะครับ แต่ตรงศพเมื่อกี้ฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยว คนที่ตายครั้งแรกนะครับจะเกิดใกล้ๆกับที่เราตายนะครับ อาจจะมีของดี ไม่มีนะครับ ถือว่าได้มันแล้วหนึ่งนะครับเมื่อกี้ รีโหลดให้พร้อมนะครับปัญหาการชักแม็กระหว่างการยิงนี้เกิดขึ้นบ่อยนะครับ อันนี้ประสบการณ์ตรง เดี๋ยวเราต้องข้ามน้ำนิดนึงนะครับ เป็นชาวจีนนะครับคุณริ YK โซ อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้นะครับ มีบ้านหลังหนึ่งนะครับตรงนี้ เจอหนึ่งนะ ไม่โดนนะครับสไนด้วยนะครับดันเลย ขอต้องขุดแล้วนะครับ ขุดแล้ว เจอกันนะครับผม ได้ไอรอนมานะ เชี่ยไม่เอาอีกแล้วมันจะมาลูด บัดศพเอ้ย อ๋อสงสัยนี่น่าจะเป็นบ้านเขานะครับ ถ้างั้นผมก็อยู่นี่นะไม่ได้แล้วครับผม เชี่ยเอ้ยบ้านเขาจริงๆด้วยนะครับ บันไลแล้วครับต้องออกจากที่นี่ด่วนนะ
Run.
เพราะยังไงเราก็3
Run!
คน
Oh, crap.
มาแล้วนะครับ ยิงเรียกมันด้วยอีกโอ้ เขายังไม่เห็นผมนะ มาแล้ว ครับจุกอยู่ เจ็บหนักนะครับ ตาย โอ้บนก็มา เจ็บหนักนะครับ สามตัวโอ้ แมงดันผมแน่ มาแล้ว ตาย
Oh no!
ไม่ตัวทอง มันจะเกิดใกล้ๆครับอย่างที่ผมบอกนี่เห็นนะ นี่ครับ ดูพิกัดนะครับก็เลยต้องรีบวิ่งลงไปนะทางนี้นะครับ